เอ่อทั้งคู่นี่เล่นภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นเรื่องนี้อะไรด้วยกันเนี่ยฮะ
เรื่องที่สองเอ้ยสาม
สามนะสาม
เรื่องที่สามเรื่องแรกเรื่องอะไร
เรื่องแรกเป็นละครเวทีตั้งแต่นี่ยังอืม
อ๋อใช่นั้นก็เป็นสี่สิ
ใช่ไหมสี่ เอานับว่ามายังไง
<laughs> จริงๆอ๋อนุชเล่นใช่ใช่นุชเล่นละครเวทีกับพี่ตัวเรื่องเรื่องแรกเลยตั้งแต่ก่อนแล้วเข้าวงการก่อนตอนนั้นอยู่ปีหนึ่ง
อักษรศาสตร์ปีหนึ่งฮะ
อืมอักษรศาสตร์ซึ่งคุณตัวอยู่
แล้วพี่ตัวเขาเล่นเรื่องตามใจท่านใช่ไหมคะ
อ่า
ครับครับเรื่องแรกเรื่องที่สอง
เรื่องที่สองเรื่องเอ่อเอ่อ
เอาเอา
อ่าเอาครับ
เรือนแพ
ติ๊กตอกติ๊กตอกเรือนแพ
อ่าเรื่องแพติ้ง
อ่าเรื่องที่สาม
เรื่องที่สามมหัศจรรย์แห่งรัก
อ๋อแล้วก็
แต่ว่านั้นอันนั้นมีเล่นผู้ร่วมแสดงหลายคน
ครับ แล้วเรื่องที่สี่ฮะ
ลงเรื่องนี้เรือนมยุรารู้สึกว่าเรื่องนี้สร้างมาเป็นระยะเวลาพอสมควรก่อนที่จะจบ
เรื่องนี้ครับผมจริงๆได้ปีนะเกือบเกือบปี
สี่เอ่อ
คือเวลาทำจริงๆก็ประมาณสี่เดือนนะฮะแต่ว่ามันไม่ใช่เพิ่งเสร็จแล้วฉายคือเสร็จเพื่อไปฉายตั้งแต่ปลายปีที่
สี่เดือน
ตั้งปลาย
แล้วฮะ
ใช่ปลายปีที่แล้ว
ปีนี้แล้วนั่นน่ะสิ
ครับไปฉายที่ญี่ปุ่นก่อน
ต้องไปฉายที่ญี่ปุ่น
อ่า
คนญี่ปุ่นก็ดูก่อนก่อนคนไทย
อ่า
ครับ
อ่าเขาบอกที่ญี่ปุ่นนี่ก็กำลังดังมากนุสบานุสบากับ
นุสบะ
อืม
สรันสรันยู
<laughs> อ่า
กำลังดังเลยใช่ไหมญี่ปุ่นนี่เข้าคิวดูเลยใช่ไหม
เห็น
น้ำหอมณชาลิติค่ะ เป็นน้ำหอมที่เสริมพลังอำนาจให้กับตัวของเราเองด้วย
โปรของเราวันนี้
เซตนี้เลยค่ะ ราคาเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด บาทเท่านั้นค่ะ แล้วก็เหรียญนะสาริกามหาเศรษฐีเหรียญนี้นะคะ เฉพาะคนที่เอาน้ำหอมไปเท่านั้น ลงทะเบียนรับสิทธิพิเศษได้นะคะ โดยการกดดอกจัน เจ็ดหกสี่ ดอกจัน เจ็ดเจ็ด ดอกจัน หนึ่งศูนย์ สี่เหลี่ยม แล้วก็กดโทรออกนะคะ หลังจากนั้นนะคะ รอรับสายจากระบบอัตโนมัติแจ้งชื่อนามสกุลที่อยู่ให้ชัดเจน หลังจากนั้นสินค้าจะส่งไปถึงคุณที่บ้าน สามารถจ่ายที่หน้าบ้านได้เลยค่ะ
และทุกการสั่งซื้อนะครับท่านผู้ชมเราจะมีของแถมพิเศษจากหมอปลายมอบให้อีกต่างหากครับ
สามารถติดต่อได้นะคะทาง ไลน์ แอดไซน์ ณชา หนึ่งศูนย์ ค่ะ
อ่า
กำลังดังเลยใช่ไหมญี่ปุ่นนี่เข้าคิวดูเลยใช่ไหม
เห็น เห็นเขาว่า
ก็ก็ดูเหมือนกันเพราะเพื่อนมีเพื่อนอยู่ที่ญี่ปุ่นตอนนั้นนุชก็ไม่ทราบว่าทาง เอ็น เอช เค เพราะว่าทำร่วมกับ เอ็น เอช เค ด้วยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะเขาเรียนไปต่อโทอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะอยู่ที่ญี่ปุ่นแล้วก็โทรมาบอกว่าเนี่ยนุชมาเอ่อเห็นเห็นตัวเองด้วยแหละแบบว่าอยู่ในทีวีอะไรเงี้ยบอกอ้าว
อืม อ่าฮะ
อืม
เราอยู่ที่ญี่ปุ่นเหรออะไรเงี้ยเขาก็จะบอกนุชไม่รู้ว่าตอนนั้นกำลังไปฉายอยู่แล้ว
อ๋อ
อ่า
เขาก็ไปดูกันอะไรเงี้ยเขาก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันแอบตายมาเห็นเพื่อนเรา
เป็นที่ฮือฮา มีชื่อภาษาอังกฤษด้วยใช่ไหมเรื่องนี้
เห็นบอกนะ ครับ
เรื่อง
House of Peacock
House of Peacock
เรือนมยุราอ๋อเรือนมยุราคือ
ครับแต่คนไทยเราเราจะเรียกง่ายๆก็ได้ฮะบ้านพี่ตั๊ก
Peacock นกยูง
<laughs> เรือนของมยุรา
หนังเรื่องบ้านพี่ตั๊ก
บ้านพิตักนำแสดงเออเก๋
อ่า เวอร์ชันต่างจังหวัดอาจจะใช้ชื่อนี้อาจจะดี
อ่าดีดี
<laughs> ก็ก็ขอให้ขายดีๆนะฮะ
ครับ
ท้ายนี้นิดเดียวนะฮะเรามีเวลาน้อยไปนิดต้องขออภัย
ครับผม
ก็แต่ว่าคุณนุชว่าจะเรียนต่อหรือเปล่าฮะ
ก็คิดว่าค่ะเป็นปีหน้า
จะไปเรียนต่อที่ไหนฮะ ปีหน้า
นุชอยากเรียน ที่ดูไว้แล้วนะคะที่อยู่ที่ชิคาโก
อืม
Northwestern U คิดจะไปเรียนคอร์สมันมีคอร์สเปิดที่เป็น Integrate Marketing and Advertising
น้ำหอมณชาลิติค่ะ เป็นน้ำหอมที่เสริมพลังอำนาจให้กับตัวของเราเองด้วย
โปรของเราวันนี้
เซตนี้เลยค่ะ ราคาเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด บาทเท่านั้นค่ะ แล้วก็เหรียญนะสาริกามหาเศรษฐีเหรียญนี้นะคะ เฉพาะคนที่เอาน้ำหอมไปเท่านั้น ลงทะเบียนรับสิทธิพิเศษได้นะคะ โดยการกดดอกจัน เจ็ดหกสี่ ดอกจัน เจ็ดเจ็ด ดอกจัน หนึ่งศูนย์ สี่เหลี่ยม แล้วก็กดโทรออกนะคะ หลังจากนั้นนะคะ รอรับสายจากระบบอัตโนมัติแจ้งชื่อนามสกุลที่อยู่ให้ชัดเจน หลังจากนั้นสินค้าจะส่งไปถึงคุณที่บ้าน สามารถจ่ายที่หน้าบ้านได้เลยค่ะ
และทุกการสั่งซื้อนะครับท่านผู้ชมเราจะมีของแถมพิเศษจากหมอปลายมอบให้อีกต่างหากครับ
สามารถติดต่อได้นะคะทาง ไลน์ แอดไซน์ ณชา หนึ่งศูนย์ ค่ะ